สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เจ๊จะมาดูเรื่องทิดน้อยนะคะ ตอนนี้ก็อยู่หน้าโรงหนังแล้ว เจ๊มาดูวันอาทิตย์ มีใครมาดูพร้อมเจ๊บ้างไหมเนี่ย เดี๋ยวตอนนี้เจ๊จะเข้าไปซื้อตั๋วก่อน
Okay.
เจ๊ไม่ได้ดูหนังมานานมาก ไม่เคยเข้ามาดูแบบโอ้ยเป็นแรมปีเลยอะมาถึงก็ปล่อยไก่เลย เดี๋ยวนี้เขาไม่มีพนักงานขายตั๋วเนาะ ต้องไปสแกนจ่ายเอาอย่างเดียว โอ้ยเชยสะบั้นหั่นแหลกเลย นี่แล้วก็เนี่ย ถังป๊อปคอร์นใครได้มาเหมือนเจ๊ไหม โอ้ยอดใจไม่ไหวเนาะถึงแม้มันจะถังใหญ่กินยังไงก็กินไม่หมดแน่ แต่อยากได้มาก อะไรที่เป็นอั้มพัชราภาเนาะก็อยากจะเก็บไว้ให้หมดเลย ใครเป็นเหมือนกันบ้างเอ่ย ปานได้เวลาเข้าไปดูหนังกันละ เดี๋ยวเราดูหนังเสร็จเดี๋ยวเราออกมาเม้าท์มอยกันนะคะ
Okay.
จบแล้วสนุกมาก ใครที่ยังไม่ได้ดูนะคะ เจ๊อยากให้ไปดูกันเยอะๆนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้อ้ำสนุกมากๆ มีหลากรสชาติเลย ไม่ว่าจะเป็นความสนุกสนานฮาจนน้ำตาเล็ดนะคะ หรือว่าจะเป็นดราม่าน้ำหูน้ำตาไหล เจ๊โอ้โห นั่งแบบน้ำตาซึมเลยอะแบบตอนจบแบบไม่อยากให้จบแบบนี้เลย ทุกคนชอบตอนไหนบ้าง เจ๊ชอบตอนที่แบบว่าอ้ำกับอนันดาอยู่หลังกองฟาง แล้วพี่เท่งเดินหาไม่เจอ ในเรื่องนี้พี่เท่งนี่สุดยอดเลยแบบซื่อบื้อมาก ซื่อบื้อจนจบเรื่องอะ <laughs> แล้วก็ชอบตอนที่มันมีตุ๊กแกนั่งขำหัวเราะเสียงดังกันทั้งเจ๊แล้วก็คนที่นั่งข้างหลังอ่ะ เพื่อนๆมาเมาส์ให้ฟังด้วยนะ เอ่อชอบกันตอนไหนบ้างนะคะ สรุปเรื่องนี้สนุกมากแล้วก็อ้ำสวยมาก เจ๊นั่นนั่งดูจนเขาเปิดไฟไล่อะถึงจะได้ออกจากโรง <laughs> นั่งดูเบื้องหลังด้วย มีใครนั่งดูจนเขาเปิดไฟไล่เหมือนเจ๊บ้างไหมเอ่ยมาเม้าท์มอยให้กันฟังบ้างเด้อสำหรับวันนี้เจ๊ต้องไปก่อนแล้วนะบ๊ายบาย
Okay. Okay. Yeah.